ผมอยู่ที่วินที่อารมณ์ดีสุดในย่านนี้เลยวินคอนโดปาร์คแลนด์ ถ้าจะบอกว่าวินคือชัยชนะเนี่ยวันนี้ก็คงไม่ผิดเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีแต่คนที่อารมณ์ดีมีความสุขมีพี่ที่ยอมไม่วิ่งแล้วนั่งรอกาแฟสักหนึ่งแก้วมีคนที่เพิ่งกลับมาจากวิ่งงาน
วันนั้น วันนั้นขาดทุนเลยทั้งวัน
ว้าย
สี่ถึงห้านาที
โอ้โธ่เอ้ยนั่นแหละครับวันนี้ผมก็เลยต้องมาหาสาเหตุต้องมาคุยกับเขาว่าทำไมมันถึงนานทำไมมันถึงฮิต
ฉายาเขาเรียกกาแฟใจเย็น
กาแฟใจเย็นโอโอเค
กว่าจะได้แก้วยืนรอ
<laughs> อาจจะเหมาะกับเมืองที่มันกำลังวุ่นวายและมีแต่คนใจร้อนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ๆจิบกาแฟกันตามตามสบายใจเลยนะต้องขอบคุณจริงๆนะ
ขอบคุณมากครับ
นะ ชัดไหมครับชัดไหมครับถ้าชัดแล้วนะครับวันนี้นะผมจะพาคนดูไปคุยกับกาแฟใจเย็นที่จะทำให้คุณเย็นใจนะแล้วก็ถ้าเกิดวินแปลว่าชนะจริงๆเนี่ยวันนี้แค่ชนะความไม่เหมือนเดิมให้ได้นั่นก็น่าจะพอนะครับไป หลายคนคงจะเห็นการแชร์ต่างๆเกิดขึ้นในโซเชียลนะครับวันนี้ เขาเปิดร้านรอผมแล้วปกติต้องปิดแล้วนะเวลานี้ต้องปิดแล้วนะแดนนี่ เอ
สวัสดีครับ
อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีจ้ะ คือจริงๆเนี่ยเอาเอาเวลาก่อนคุณต้องเปิดกี่โมงเจ็ดป่ะ
เปิดเจ็ดโมงครึ่งครับโดยประมาณ
เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ปิดประมาณสิบ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยเที่ยงกว่าแล้วนะครับซึ่งแดนนี่เนี่ยเก็บร้านไปแล้วประมาณหนึ่งคืออ่าตอนนี้มันเกิดร้านกาแฟของคุณชื่อว่า Coffee Cup
ครับผม
เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงก่อนเอานี้
หนึ่งคืออยากทำร้านกาแฟอยู่แล้วพี่ แล้วก็โควิด งานหด หมดงาน <laughs> ไม่มีเหลือ
อ่าถ้าพวกเราถ้าพวกเราคุยกันอย่าเรียกว่าหดเรียกว่าแม่งไม่มีเลย
ไม่เหลือเลย
ครับผมสี่เดือน
แห้งเลยครับ
สี่เดือนต่อเนื่อง
ใช่ครับ ทีแรกไม่ได้ตั้งใจจะเอามาขายบนรถอย่างนี้พี่
จ้ะ
คือผมตั้งใจจะทำในคอนโดในห้อง
เอาคุณอาศัยที่นี่อยู่แล้วเออเออ
ใช่ครับ จะทำในห้องส่งคนในคอนโดอย่างนี้แหละครับนั่งรออาทิตย์หนึ่ง
เออ
ก็ไม่มีใครโทรมาเลยครับหนึ่งอาทิตย์เต็มๆผมก็เลยมองหน้ากับแฟนแล้วก็ เอ๊ะ หรือจะไปตั้งโต๊ะดี ผมก็ เคยมาเปิด ขายข้าวหมูย่างอะไรอย่างนี้ตอนช่วงปิดเทอมเมื่อก่อน แต่ว่าตอนนั้นคือยกโต๊ะมาพี่ แล้วมันเดินแบบทีสี่ห้ารอบอะครับแบบโต๊ะในอันนู้นของที่จะต้องแบกกระติกข้าว แล้วผมก็เลยคิดว่าไม่ work ถ้าเป็นโต๊ะทีเดียว
ถามก่อนเลยนะเมื่อกี้ทำไมไม่ซื้อรถเข็นสักคัน
มันจำกัดเรื่องที่ด้วยพี่
อ๋อเพราะเป็นคอนโด
ถ้ารถเข็นปุ๊บใช่ครับ เราจะต้องไปเบียดที่คนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคนี่คือแปลว่านี่คือรถที่คุณใช้สัญจรไปทำงานปกติอยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีกระบะกาแฟเกิดขึ้น
ใช่ครับ
ชงให้กินซะก่อนได้ไหมล่ะ
ได้ครับพี่
นี่เช้านี่เช้านี้ยังไม่กินมาเลยกะมารอกินกาแฟแดนนี่เลย
ได้เลยครับผม
จัดมาเลย ดำดำเย็นเย็น
เป็นอเมริกาโน่นะครับ
เมกาโน่เย็น
ครับผม
ตอนนี้นะครับ ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยต้องแบบเพิ่มเสียงไมค์แล้วก็หรี่เสียงรถนิดนึงนะครับที่บ้านของคุณเองตอนนี้แต่ละบ้านเครื่องเสียงเขาดีแล้วอ่ามีแบบตัด ambient sound ต่างๆได้ แล้ววิธีการชงของ Coffee Cup เนี่ยกระบวนการคุณมันเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าแบบไหนครับเนี่ย
Moka pot ครับผม
Moka pot
เป็นกาแฟแรงดันเป็นเอสเปรสโซ่นี่แหละครับ
นี่
แต่เป็นแรงดันที่มันต่ำกว่าเครื่องชงที่เขาอยู่ตามร้านทั่วไปใช่ครับ
ครับ ซึ่งข้อดีที่จะได้ในกาแฟแบบนี้นะที่ผมเห็นเลยคือมันเท่พกพาง่ายอร่อยแล้วก็ดูบรรยากาศดีเออแต่ไอเรื่องแรงดันอะไรมันอาจจะไปเจอเครื่องใหญ่มันอาจจะไปต่อตรงนั้นไม่ถึงแต่ไม่เป็นไร
แต่มันจะได้รสชาติที่แตกต่างกันแล้ว
ครับ
มันจะอร่อยอีกแบบหนึ่งครับ
ผมว่าที่คุณเลือกทำกาแฟเนี่ยมีข้อดีอันหนึ่งนะเพราะว่ากาแฟเนี่ยจะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่ความชอบ
แต่ละคน
มันอยู่ที่อารมณ์อ่ะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยคุณทำเนี้ยมันอาจจะเฮ้ยถูกใจว่ะกลายเป็นอันดับหนึ่งในหัวใจเขาเลยก็ได้
เพิ่มอารมณ์เข้าไป
ใช่ใช่เวลาปกติเราไปสัมภาษณ์ร้านกาแฟหรือบาริสต้าต่างๆเนี่ยเขาจะถามถึงเรื่องเมล็ดเมล็ดกาแฟที่คุณเลือกใช้เนี่ยมัน มันพิเศษยังไงไหมอ้าวเผื่อคนเขาบางคนเขาไม่ชอบเรื่องธรรมดา
เป็น เมล็ดคั่วเองครับผม ก็เป็นเมล็ดธรรมดาสั่งสั่งมาคั่วเองเป็นสารกาแฟเขียวๆก็คั่วบนห้องแหละครับก็ใช้เตาอันเนี้ยแหละครับคั่ว
แล้วคุณคั่วที่ไหน คั่วในห้องนี่เหรอห้องคุณใหญ่เป็นแบบสามห้องนอน
เป็นห้องแบ่งแค่ห้องนั่งเล่นกับ ห้องรับแขก
สามสิบ ตารางเมตร
อะไรประมาณนั้นใช่ครับ
โดยประมาณโดยประมาณถูกไหมโอเคสามสิบกว่าตารางเมตรโดยประมาณคุณแบ่ง part คั่วกาแฟได้เก็บโต๊ะขายร้านข้าวหมูย่างก็ได้มีแฟนหนึ่งคนก็ได้ แฟนชอบซื้อของกินจุกจิกก็เอาเก็บไว้ได้โอ
ได้ครับ
้
เดี๋ยววันนี้ที่เดินได้ไม่มีแล้วมีแต่ของที่ซื้อเข้ามานี่แหละครับ
อย่างเดียวที่จะไม่อยากขึ้นไปดูตอนนี้คือห้องแดนนี่เพราะว่าคิดว่า object น่าจะเยอะมาก เฮ้ยได้บรรยากาศได้บรรยากาศถ้าเกิดอากาศเย็นหน่อยนะให้คุณจินตนาการเหมือนเราอยู่ริมถนนแถวแถวแบบโรม
ผมเพิ่มบรรยากาศให้อีกนิดหนึ่งครับ
ครับ
ระหว่างรอก็ฟังเพลงไปด้วยพี่
อ๋อ
เพราะมันรอนานครับ กล้องคุณหนึ่งนะอ้าวแบตหมดครับผม
แบตหมดครับ
นี่แหละครับชีวิตเป็นอย่างนี้แหละครับผม
หนึ่งแก้วเนี่ยคุณเชยเฉลี่ยว่าคุณใช้เวลากับมันกี่นาที
หกเจ็ดนาทีได้เกือบสิบครับผมเพราะผมทำช้าครับ
คุณทำช้าด้วยอุปกรณ์คุณมันก็จะช้าด้วยแล้วเวลาเปิดคุณก็จำกัดด้วย
ช่วงที่คนเยอะสุดก็ได้สามสิบกว่าแก้วครับเกือบเกือบสี่
เยอะแล้วนะที่ว่าแก้ถ้ากระบวนการนี้ถือว่าคุณเอาแล้ว
ใช่ใช่ครับ ก็คือตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนี่คือ ชงวางปุ๊บหยิบ
ก็แทบไม่ได้หยุดเลยนะ
ชงก็คือไม่หยุดเลยพี่
เออฟิล์มเนี่ยบอกผมว่าต้องมาหาคุณตอนสิบโมงผมก็เลยบอกว่าทำไมต้องสิบโมงก็ร้านกาแฟเขาก็เปิดบ่ายๆไปนั่งเออกินกาแฟกันคุยกันบอกไม่ได้แดนนี่เนี่ยจะต้องเก็บร้านสิบเอ็ดโมงกว่าๆเพื่อไปทำอย่างอื่นต่ออย่างอื่นที่ว่าคุณทำอะไรนะ
ก็อย่างแรกก็คือต้องต้องซ้อมไว้พี่ต่อให้มันไม่มีงานเราผมก็ต้องซ้อมไว้ตลอดเพราะว่าไม่งั้น มันจะ เป่าไม่ได้เหมือนเดิม
นี่คือวงวงผมวงโอ๊ตปราโมทย์ป๊อปปองกูลกลับมาเล่นงาน เละทุกวง งานแรกย่ามใจว่าเออเฮ้ยมันเคยเล่นกันอยู่ม้าเคยขี่
มันเหมือนเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อนานนะ
นักร้องก็ลืมท่อนอ่านักดนตรีก็ลืมวิธีเล่น เชื่อมไปผิดเพลง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้อย่างนั้นใช่ มันเลยต้องผมก็เลยต้องต้องคีปตรงนี้ไว้ตลอด
ซ้อมดนตรีนั่นคือเครื่องเอกคุณคือทรัมเป็ต
ทำเป็ดครับผม
ใช่ไหมครับนอกจากซ้อมดนตรีกิจกรรมที่คุณทำภาคบ่ายกับค่ำมันมีอะไรอีก
เปิดคอมทำเพลงทำงานพักผ่อนอะไรอย่างนี้
ทำเพลงอยู่ ยังคงทำเพลงอยู่
ยังคงทำเพลงเรื่อยๆตลอดเวลาครับ
หมายถึงว่าคุณบันทึกเสียงด้วย compose ด้วยป่ะ
ครับใช่ครับ
รับจ้างอัดต่างๆนานา
รับจ้างอัดทำเป็ด ครับผมรับจ้างอัดทำเป็ดนะครับสำหรับ ศิลปินทั่วที่อยากมีทำเป็ดนะครับผม
ถ้าเขาจ้างคุณไปอัดทำเป็ดตอนนี้คุณมีกาแฟให้เขากินได้ไหมเป็นแบบ
อ่ามีโคบูโคบูครับโคบู
สมนาคุณ เฮ้ย cold brew
โคบูครับ
พกได้
พบได้
นี่คุณวาดเอง
แฟนว่าครับผม
อ๋อเหรอ
แฟนจบมัณฑนศิลป์ครับ
เฮ้ย อี ที
เอาเอาเอาลายไหนพี่
ผมชอบอีที เอา อี ที ได้ไหมอีที
โอเคได้ครับ
ดีจังโหน่ารักจัง ตัดปัญหาเรื่องสตาร์บัคทำชื่อผิดได้เลยเพราะว่าเราไม่เขียนชื่อไงเราวาดรูป เฮ้ยนี่เขาได้แล้วทรงเขาได้ลาเต้เนี่ยเป็นความวุ่นวายของบาริสต้าป่ะ
สำหรับที่เนี่ยครับ เมนูผมจะตัดความวุ่นวายออกให้หมดครับก็คือ
ก็คือ
จะมีแค่กาแฟใส่นมกับไม่ใส่นม
อ๋อดีมากครับ
หนึ่งแก้วก็ใช้เวลา
นั่นนั่นนั่นคือกินกาแฟอย่าคุณอย่าไปเร่งบาริสต้านะคือเขาจะมีหลักสูตรของเขาวิธีของเขาเหมือนทำกินเองอ่ะ
นานไหม ทำกินเองอยู่ห้องครับ
เออกินเองเราก็ไม่รีบไงนี่คือคุยจนลืมชมว่ากาแฟคุณอร่อยนะ
ขอบคุณครับพี่
เออกินไปครึ่งแก้วแล้วเออที่ผมเห็นตอนแรกคุณไม่ได้ตั้งตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันมีมันเป็นรั้วๆแบบเหมือนทางบาทวิถีอะ
เป็นแบบวิธีถัดไปอีกหน่อยตรงเนี้ยครับใช่ครับ
เราย้ายทำไมอ่ะ
ไปรบกวนคนอื่นเขาด้วยครับ
อืมซึ่งหมายถึงว่ายังไม่ได้มีใครไปแจ้งเตือนคุณใช่ไหม
ยังไม่มีครับผมรู้สึกเอาเองครับผม
รู้สึกเอาเอง แต่เป็นการรู้สึกที่ถูกต้องเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเอาจริงๆแล้วอ่ะมันยืดหยุ่นแต่ว่าถ้าคิดได้ก่อนก็จะได้ไม่ต้องมีใครมาดุเรา
ใช่ครับผม
แล้วตรงนี้ขายหน้าบ้านมันก็โอเคแต่ทางนี้เขาก็โอเคใช่ไหมที่
อันนี้เขาโอเคเหมือนทางนิติเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นของกทมของหลวงเหมือนกันแต่ว่า มันก็ไม่ได้ไปเบียดฟุตบาทเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ลูกบ้านเขาก็ไม่ได้มาดุอะไรเราใช่ไหม
ไม่ตอนนี้ยังครับผมก็
ถ้าเป็นผมผมชอบนะเพราะว่ามันจะมีแบบมีกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะที่คุณเป็นนักดนตรีเต็มตัวเลยนะจริงๆแล้วแล้วก็อันนี้คือเพื่อนผมฝากความคิดถึงแล้วเป็นห่วงเป็นใยคุณมาคือไอ้ฟุ้ง
ครับผม
ครับฟุ้งบอกว่าฟุ้งจะรีบทำเพลงเพราะว่าปกติแดนนี่ก็เป่าที่ Better Weather ด้วยนะครับคุณว่าไอ้ช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเส้นทางของพวกเรามัน คุณมีความเห็นยังไงบ้างวะอาชีพพวกเราเนี่ย
มันเหมือนถูกถูกละเลยอะพี่มันรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยร้านร้านรวงต่างๆในตอนกลางคืนเนี่ยมันสามารถเล่นดนตรีได้แล้วแต่มันก็ยังไม่เหมือนเดิมซะทีเดียวอันนี้พี่แดนนี่กลับไปเล่นยัง
เริ่มมีไปเริ่มออดิชั่นบ้างแล้วครับผมสำหรับร้านกลางคืน
หมายถึงว่าคุณต้องไปออดิชั่นใหม่ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะร้านเดิมๆเขาก็ยังไม่ได้เรียกกลับมาครับผมก็จะมีแต่ร้านใหม่ๆที่เขาเรียกมาอะไรเงี้ยครับ
แต่ยังรู้สึกว่า enjoy กับชีวิตนักดนตรีอยู่ไหม
Enjoy ครับพี่ทำจนมันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่งานแล้วพี่ คือตั้งแต่เด็กจนโตก็คือมันไปทุกวันแบบไปบ่อยไปจนแบบชีวิตประจำวันไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วว่าฝีมือดนตรีหรือว่าฝีมือกาแฟเขาเด่นกว่ากันนะเพราะว่าเหมือนมันได้ทั้งคู่เลยถ้าจะมาเจอแดนนี่เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไปหมดแล้วนะคุณมาให้ตรงเวลา คุณมาให้ถูกที่พิกัดมันคือหน้าคอนโดของเขาเองแถวๆนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตากสินท่าพระครับผม
ตากสินท่าพระ ปาร์คแลนด์นะ
ปาร์คแลนด์ครับ
คุณจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์สีชมพูจอดแบบ ไม่เข้ากับอะไรเลยแล้วคุณจะเห็นมันชัดมาก คือปกติรายการประชาชื่นครับคนดูครับผมจะพา คนที่ดูอยู่เนี่ยไปหาความสุขในรูปแบบต่างๆในอาชีพต่างๆที่มันที่มันยืดหยุ่นออกไป วันนี้มาคุยกับแดนนี่เนี่ยผมว่า ในวาระของนักดนตรีเนี่ยมันอาจจะยังเจอความสุขไม่ครบถ้วนเหมือนเหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านๆมาที่เราทัวร์คอนเสิร์ตกันไปกันมาที่เราออกซิงเกิลใหม่คลุกคลีกันอยู่
นัดซ้อมนัดอะไรเจอกันบ่อยๆ
หลายๆชั่วโมง มันยังคงไม่เหมือนเดิมแต่วันนี้ผมว่ามันคือการพลิกแพลงและเปลี่ยนแปลงในในสภาวะฉุกเฉินในระยะสั้นก่อนแดนนี่พอจะอธิบายให้พี่ฟังได้ไหมว่าถ้าวันนี้ต้องตอบเรื่องความสุขของแดนนี่ในขณะนี้ที่ต้องปรับตัวเยอะเหลือเกิน ความสุขของแดนนี่มันหน้าตาเป็นยังไงวะ
ผมนั่งคิดว่าความสุขมันมันมันอาจจะเป็นสิ่งที่ มีหลายหน้าตาพี่มันไม่ควรจะมีหน้าตาเป็นหนึ่งอย่างนี้งี้งี้
ครับ
มันอยู่ที่ว่าเราไปเจอแล้วอันนี้มีความสุขเราก็อยู่กับมันสักพักหนึ่งถ้ามันยังคงสนุกต่อแล้วก็เก็บมันไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ครับ
ยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้ชีวิตสบายสบาย
แต่แปลว่าวันนี้แปลว่าคุณจะตอบว่าคุณมีความสุขดี
<laughs> มีความสุขดีทุกอย่างปกติครับผม
นี่ผมชอบตรงนี้แหละครับดีใจที่ได้สนทนาแล้วก็คิดไว้ไม่ผิดว่ามาเนี่ยจะต้องยอดเยี่ยมแน่นอนคุณจงทำกาแฟอย่างมีความสุขต่อไปนะแล้วผมจะตื่นเช้ามากินกาแฟคุณคนดูครับอย่าลืมครับถ้ามาเผื่อเวลาด้วย น้องชายผมทำช้าแต่อร่อยนะ แล้วเจอกันขอบคุณมากนะนี่
ขอบคุณครับพี่
ขอให้ราบรื่นกลับไปเจอกันบนเวที
ขอบคุณครับ
อยากถามว่าแล้วเธอล่ะความสุขที่เธอตามหา อยากจะรู้หน้าตาเป็นอย่างไร ความสุขของเธอล่ะ เป็นอย่างไร